Can you not
เก็บ stack จากตรงนี้ไปนะ
Just this once!
นี่ไง flicker ไปไหนเราเพื่อน สวย โอ้ flicker แล้วผมเก็บ stack จากตรงกลาง เพื่อไปสาบ เอ๊ะไปสองคิว ขอสามคิวได้ไหม triple kill triple kill ผม ยา เออ ยาเพื่อนยา เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung เกมมิ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเออร์ในตำแหน่ง jungle นะทุกคน มาครับ อี พี นี้ก็ตามคำขอ เอฟ ซี อีกแล้วนะทุกคนนะครับน้องคนนี้นะคอมเมนต์เข้ามาอยากให้ผมเล่นเออร์นะทุกคนนะวันนี้จัดไปเออร์ jungle นะ ส่วนไอเทมรูปร่างแสงกันเดี๋ยวผมจะขึ้นแน่นะทุกคน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวจะรอดไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ย รอดยากวะแรงนะต้นเกมสับทีพันกว่าก็ถือว่าไม่แย่เลยนะ
Why am I so sad all the time? You're unbearable!
Let's go Let's go ทำนี้มังกรนะ มาครับ มาครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วม้วนสาม
I lost two of my loved ones.
รีบมาอ้าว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 
Here, we could.
นี่ไง
Do it!
สาบไปสองคิว เล่นต่อเล่นต่อ ขอ triple หน่อยได้ไหม
โจมตี
ไหนจะไปไหนไหนจะไปไหนผมมีเลสนะ
ไวโอเลต
โอเค ไม่ได้ triple kill หรอเพื่อน
แย่ง buff แดงศัตรูเลย ถอย
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอเคมังกรครับ ถ้ามีใครมาก็สาบโอเคครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ดิฟขึ้นค้อนใหม่นะไม่รู้ชื่ออะไรนะทุกคนฟลอดฮัมเมอร์อะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> มาไปเนี่ยเราเปิดได้ดีนะวนทำมิ่งต่อครับ เดี๋ยวนะ ยังไม่เล่นนะเพื่อน ขอฟาร์มอีกหน่อยก่อน ยังไงเขาต้องไปเอา dark นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Who are you?
สวย
Who am I?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจ้า
I am you,
มาจ้า
not me.
เก็บ stack รอนะ <laughs> เกม dark เพื่อน เอาสอง object นะ
So sad.
ไม่ได้วะต้องไปช่วยด้านบนนะ
An ally has been defeated.
All the time.
โอ้โห
Enemy double kill!
โดนว่ะโดนว่ะ
ถอย
เนี่ย
Are you? Who am I?
ขอเก็บ stack ไปก่อน stack พร้อมแล้วก็สาบอยู่หรือเปล่าวะไม่รู้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่ง
โอ้โหเพื่อน
Ally has been defeated.
ออกไป
โอ้โหเพื่อน
โจมตี Dark Slayer ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค
Can you not
เก็บ stack จากตรงนี้ไปนะ
Just this once!
นี่ไง flicker ไปไหนเราเพื่อน สวย โอ้ flicker เออรอดได้ไงวันนี้โอ้โหเพื่อนไม่ save ดีจัดเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออมันมา มันมา ดักขากลับก็ได้นะ ไม่เอาดีกว่า ไม่ไม่เสี่ยงนะ ไม่เสี่ยง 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 โอ้ทามิครับ
Are you? Who am I? I am you, but you're not me.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เออ ทีเดียว โอเค
Get out of my way!
พิกซี่ไปช่วยที
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคเดี๋ยวรับรับกลางให้เพื่อน
Can you not get in
An enemy has been defeated.
โอเค สวย
Try.
ได้มาจ้าด้วยนะ เอาเมดเขาไปไหนวะเนี่ย ปอมแตกนะโหไปเติมบนว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ชี้หายแล้วชี้หายแล้ว
Has been defeated.
ผมเก็บ stack ไว้จากตรงนี้นะ สามสี่ห้า
Your team has destroyed a tower.
ไปแล้วจู <laughs> อย่าฮ่าฮ่ายากน้อง ยากน้อง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอเคเพื่อนไปเติมนะ ขอหาของสักสองชิ้นอ่ะ
Sorry.
An ally has been defeated.
สวยเพื่อน
Bloodbath!
We must kill you before you
จะตายเพื่อนจะตายจะตายจะตาย ผมเข้าไปสับ
Slayer has been defeated.
เออสับพลาดโอ้ยโอ้โห
Down.
เวเด้ย
เคลียร์เลนก่อน
Your tower has been destroyed.
โอ้โหเพื่อนทำไมป้อมแตกง่ายจัดเลย
Who are you?
เพื่อนจะเล่นนะ
Who am I? I
เพื่อนจะเล่นนะ
am you, but you're
ไปแล้วเจ้าเอ้าผมปิง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
หาย
Have evolved.
<laughs> ไม่ต้องขยับ
You have defeated an enemy.
ระวัง Dark Slayer ให้ที super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มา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  ว้ารอดอยู่ รอดจริงปะเนี่ย มาเอาผมสุด โอ้ โหสับไม่ติด
You have been defeated.
โอเค โอเค
An enemy has been defeated.
ได้อยู่
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
I lost two of my loved ones.
มันหาเหรอ
โจมตี Dark Slayer
น่าจะได้นะ
โจมตี เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เราต้องถอดกลางนะปล่อยกลางเลยทุกคน
Holy Dragon has been defeated.
ชิล
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอ้โห โอ้รวมกันอย่างนี้สวยครับ
An enemy has been
ถอย
สวยแล้วผมยังรอดอยู่
defeated.
เรามาจ้าลอยบ้าน
Your team has destroyed a tower.
มาจ้าลอยบ้านเพื่อน
Double kill.
ถอย
นี่แหลกมันโคตรอึดแต่มันมีมานามัน สับมันไม่ตายเว้ย
Your tower has been destroyed.
แล้วเพื่อนไปเล่นให้ แล้วผมมารับ
Ultimate.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เวฟ
Your team has destroyed a tower.
ใช่ นี่ผมป่าเลยออฟปะเนี่ยฮัลโหล นานมาจ้าไปแล้ว สวย
Ultimate.
ดันป้อมกันดิ
An enemy has been defeated. Shut down. Enemy double kill.
โอ้สับไม่โดน
Your team has destroyed a tower.
ฮ่าเชิงหนาเตอะ
I lost two of my loved ones.
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอ้สับไม่โดน
Can you not get in my way?
แล้วผมสวนไง
Just this once! I'll try.
ฮ่าฮ่าไปไหนแล้วเพื่อนโอ้โหอันตรอกไม่ติด
กำลังไป
สวย
Has been defeated.
โจมตี
เดี๋ยวมามันจะเล่นกับเออร์เล่าว่ะ โอ้โหมันมีจังหวะหนึ่ง อันนั้นหลอกผมหลุดนะ
Are you?
เอ
An enemy has been defeated.
อ ไปครับไปครับขอเกมนะโบ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่ได้หรอ
Ultimate.
ไหวชิวไหวชิว
Your team has destroyed a tower.
ไหวชิว
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ ขอสับเร็วปะ อู้สับไม่โดน แย่ละ
Shut down.
เอาแล้วใครโดนชะดาววะเนี่ย
ถอยระวัง Dark Slayer ให้ที
เอาสามทางเอาสามทาง
ถอย
Two of my loved ones.
โอ้ไปแล้วจู
ถอย้ กำลังไป ถอย
โอเคถอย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 
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เกือบไปแล้ว
รวมตัว
เหลียวม้า พี่ไปพี่อาดู รอดไหมน่ะ เฮ้ยจะไปวับใส่เขาดิ
รวมตัว
Are you?
โดนสวยครับ แล้วผมเก็บ
An enemy has been defeated.
stack จากตรงกลาง เพื่อไปสาบ
Not me.
โอเค
You have defeated an enemy.
ไปสองคิว
Double kill.
ขอสามคิวได้ไหม
An enemy has been defeated.
triple kill triple kill ผมยา เออ ยาเพื่อนยา
Triple kill.
จะคุมกำเนิดผมอีกแล้วเพื่อน
ถอย
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบเอาสามทาง อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep
โอ้โหเพื่อน
Victory.
โอ้ แน่นอนนะเหรียญทอง triple kill ด้วย โคตรดุ เพิ่มดาว สามดาวว่ะ เฮ้ยเอาจัด โอเคครับสกอร์รวม ยี่สิบห้าต่อสิบสี่นะทุกคนสกอร์เรา สิบสอง สาม นะ damage ทำไปทั้งหมด ยี่สิบสอง เปอร์นะแล้วก็ teamfight เนี่ย ห้าสิบสอง เปอร์แล้วก็รับ damage สิบสอง เปอร์นะทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเออร์โรในตำแหน่ง jungle ของผมนะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ